แมนแมนแมนเอาให้เพฝันอ่านสุพังเนาะบ้าเป็นจังใดรายละเอียดเนาะโดยโดยเจ้าเจ้าเจ้านี่ขออนุญาตเดิ่มบานนี้โดยสาธารณรัฐย์ชาติปไตยประชระาชาาัมพันธ์เราชาติพัฒนาเป็นก้าวเราชาติพัฒนาอุภาพปัฒนาถาวรเพื่อสวัสดิเกศเมื่อเมื่ออาจพรบ้านกระทิงใหญ่ใบย,ยังยืนการซื้อขายที่ดินข้าพเจ้านางวันอายุสามสิบเอ็ดปีสันสัดเลาวอาชีพหนาอยู่หน่วยเก่าบ้านกระทิงใหญ่เมืองอาจทนเพื่อสวัสดิเกศ เฮนดีเป็นเอกภาพกันระหว่างพ่วเมียลูกเตาและญาติพี่น้องของครอบครัวว่าจะขายดินกาบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขสุขคนเด้อเนาะว่าจะเป็นฟั่งลาวเนาะหรือว่าฟังไทยทางต่างประเทศเนาะก็ยิ้นดีตอนหับทาน ข้าวสู <te ak> ่ซองบ่าวแสนบานเฮาอีกแล้วพี่น้องเนาะพวพ่อกับซองว่าแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางว่าแสนกันยังอยู่ที่บ้านนากระทิงใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเมืองอัสภรแข่งสวัสดิเขตเนาะกอยู่ในช่วงบรรยากาศตอนเที่ยงเาพี่น้องเนาะกคือมื้อนี้กันเฮายังอยู่ที่ภาคตีวันของทางเอเวียงพันยูพี่น้องเอ๋ยเนาะคือสี่ถึงเวลาเวลาน้อพี่น้องเนาะอ่าพอพี่น้องรอคอยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องซื้อทีซื้อทาง ของทางนงเพิ่นพี่น้อยเนาะทางเอฟซีเพิ่นรุ่นมาตลอดเลยเราพี่น้องเนาะว่ามมือใด้ด้สิได้ซื้อให้ทางนงเพิ่นอ่าให้แล้วให้ตัวนะพี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เฮาเฮานัดทางในบ้านเพิ่นออกมาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทางเจ้าของทีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้ทางโมเสกเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าอ่าขึ้นหัวข้อที่ว่าผิดเนาะพี่น้องเนาะโดยขอโทษขออภัยนําหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คือสิบ่ผิดหวังกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ทางเฮาก็กําลังทาเพิ่น ออกมาอยู่พี่น้องแล้วอากาสีเห็ดลา้เห็ดดำเนินการใบซื้อขายเป็นยูพี่น้อยเนาะเห็ดใบซื้อขายแล้วก็มอบกคำซิดให้กับทางน้องนุ่งเพิ่นแล้วก็ขึ้นชื่อเป็นทางขึ้นชื่อเป็นชื่อของน้องนุ่งเลยน้องพี่น้องเนาะที่ดินตอนนี้นะพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องนอกจากในก็เข้าไปเป็นมุ่งร่วมกันเลยพี่น้อยเนาะโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ทางเพิ่นก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็จะเป็นรถเพิ่นเนาะจอดไว้โฮมนี่แหละพี่น้องเนาะบนน้องเพิ่นได้ย่างเข้าไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่าทั้งวันที่เข้าไปหาเพื่อนก่อนพี่ต้องเปฟาดฟาโท้เหอเป็นจังไรพี่น้องไปเนาะหาตาในบ้านเพื่อนนาะพี่น้องไปอ่าส่วนบรรยากาศตอนนี้กับว่าห้อนกับบ้ห่อนพี่น้องไปเนาะพอดีนะเพราะว่าเมื่อคืนมีฝนกระตกอีกพี่น้องเไยอืมโตโดยอ่าโตสบายดีเด้อท่งนี้เด้อสบายดีเนาะโดยโดย โดยโดยสบายดีเนาะโดยโดยสบายดีเนาะปลาตัวนี้บ่ในบ้านนะบ่แมนได้เอาไปตักหนาเพื่นทีซื้อเพื่อนที่คูบ้านเพื่อย้ายค่ายเบี้ยอ๋อห้องบ่อเนี่นแหละอ๋อห้องในบ้านจัอห้องขึอเพื่นส่งเพื่นส่งห้องมาเมือนี้เนาะอโดยโดยฉันบ่อเออทั้งหมดเสอันคิดว่าในบ้านพี่น้อยเนาะส่งห้องมาเนาะ โอ้โดยโดยเอ้ามาเป็นยัง no. น้องพี right hmm. uh, oh. Oh, ่น้องเนาะทางห้องเมึนก็ได้อยู่ดอกน้องพี่น้องเอ้ยอ่าพึ้งเ็ดใบเรียบร้อยแล้วบ่าได้ว่าไี้ได้ใบน้องคนว่าเฮ็ดแล้วหรือตี้อือให้ขวดแน่เออให้น้ำเป่าไปอันน้ตัวเปล่าฮันเปนมาใบอันนั้นแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอ๋อโอ้นี่พึ้งเทศมิ้นแต่ว่านี่นะโอ้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อเส็ดเรียบร้อยแล้วนี่นเนาะเจ้าโดยโดยใช้ชื่ออ่านอ่านอ่านได้บ่ได้ว่าอ่านให้ฟังนะอันนี้บ่โดยโดยอยากให้อ่านให้<า>ฟังในนิดนึงสินะโ,<อ>โดยโดยยังยืนการซื้อขายดึงโดยอยงา่ายเนอะโดยอันนี้เป็นใบยังยืนการซื้อขาย <c oughs> ที่ดินเนาะเจ้าเจ้าแม่ละอันนี้คือข้าพเจ้านางวันอายุสามสิบเอ็ดปีสังสารเล้าอาชีพเพตน้า อยู่หน่วยเก่าบันเคยทิ้งไงมึงอาจพอนเกสบันไเขตเห็นดีเป็นเอกภาพกันระหว่างผัวไม่ใอ่านอ่านขึ้เนาะถัดพามาอีกวันนี้กันเดี๋ยวมานั่งอยู่น้ำกันเบอร์จุคนเลยมาหนีิเนาะมาพังน้ำกันพี่น้องเลยอ่าเรื่องไงดินดอยต้นหญ้าหูเด็ดดีทำนั้นทำนี้แมนแมนแมนเอาให้เพฝนอ่านชูพังเนาะบาเป็นจังใดรายละเอียดเนาะโดยโดยเจ้าเจ้าเจ้าขออนุญาตเด้อบัดนี้ ดยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวชาติพากิคลาดประชาธิปไตยอุภาพัต,ต,ต,ตนาถาวรไปสวัสดิเกศเมื่อเมื่ออาจทพรกรณกัททิ้งใหญ่ใบยังยืนการซื้อขายที่ดินข้าพเจ้านางวันอายุ31มสอ็ดปีสิสันสัดลาวอาสิเพน่าอยู่หน่วยเก่าบัณฑกระทิงใหญ่เมืองอาจทพ,รพกรณไปสวัสดิเขตเห็นดีเป็นเอกภาพกันระหว่างพ่วเมียลูกเตาและญาติพี่น้องของครอบครัวว่าจะขายดินปลูกสาง จำนวนหนึ่งตอนที่ต่างข้องดินอยูเ่เฮือนเลขทีเชื่อว่ามันบ่มีกรน,นยอยนอกบ้านกระทิ่งใหญ่เมื่ออาจทอดเกนเขตตามใบแจ้งการที่ดินเลขทีบ่มีแผ่นที่บ่มีเสื่อมีเนือ้อเสื่อมีเนื้อที่รวมทั้งหมดสังอันนี้เขาเขียนอยู่ได้นี่คือว่าหนึ่งเฮกตาร์บ่ลืมนั้นตัวได้ด <c oughs> ที่ิเนือ้อทิ่กับ ภาษาบ้านพักดาระยะ33เมตรที่ไต่ติดกับเจนทางหลวงระยะา3เมตรที่ตะวินตกที่ตะวินออกที่กับบ้านเมืองอย่างเมืองมนแล้ว อันนั้นเะากคเบื้องหาจะ,จาบ,าจะบุจบักในเชี่ยวบอยู่ยน้าเมืองเนาะระยะซ33เมตรคือกันอันนี้กันทิศตะวันตกติดกับนางนางเวียงวะติดกับนางเวียงระยะ12เมตรผู้ซื้อที่ดินแมนท่านท่านนางนุ่งอายุ14ปีสัญชาติลาวอาศียเพชรนาอยู่มีมูลขา3 าสามหมื่นบาทมูลค่าสามหม่บาทใจแล้วจำนวนย่งค้างนัดกำหนดเวลาวันที่เดือนปีจะจ่ายทบทวนสัญญาวันสัญญาบันที่สัญญาฉบันญญาบ,าบนี้ได้มีพยานเขาหววห้าคนมีลายเสือดังลปนี้หนึ่งนางยาสองนางมาสามนางท่าลำพน ดังนั้นจึงขอเสนอให้อธิการเนอไปเช่นอำนาจการผู้ค้องที่เกี่ยวข้องอยังยังยืนหูยังยืนหับหูยังถูกต้องแล้วอ่านสู่กันฟังสองไฟเอาชำนี้ก็ได้บอกชำนนี้เป็นเนาะเนี่ยมันง่ายนี่ มาทำนี้ก็ได้แล้ะเราเราน่าจะเมื่อไอ้แล้วมีจำตุ้มจำตาแล้วก็มายังเรียบร้อยแล้วกยจำมื่อแล้วจำตาสองหน้าเหรอขออนุญาตเบิ้งแห่สุดเบิ้งใกล้ๆน้ำกันงโดยโดยได้เดี๋ยวขออนุญาตเบิ้งก่อนเด้อเนาะตาโดยอันนี้ในมืออันผูเป็นเจ้าของที่บ่อัวนี้อันนี้นะ อ๋อแบบน,นี้น,น้องนะุ้งเนาะเดี๋ยวว่านัง,น,งนะน,นุ้งนีง่เนาะนางนุ้งอ๋ออันนี้เป็นลายมือของน้องนุงนะ้งเนาะอันนี้ก็ในเส้นเดี๋ยวว่าตาจำ้ำในบ้านพี่น้องเนะอ๋ยเนาะเส้นเป็นที่เรียบร้อยแลว้วบบบนี้เนาะเรามอบให้กับทางน้อง,น,งน,นะนุ้งบบบนี้เนาะไม่ซื้อขายพี่น้อนะงเอ๋ยเนาะมอบกรรมสิทธิ์ให้ทางน้องนุ้งบบบนนะี้เนาะเป็นเจ้าของที่บบบนี้เนาะเออโดยโดย เบิ่งน้ากันเนาะพี่น้องเนาะกันใกล้ๆพี่น้องเลยเนาะเป็นโคตจับปืดโคตรปืดเบิ่องปืดเบิ่งนี่ทางนี้ทางนี้เป็นปืดกับรถเออนั่นนั่นนี่แหละนี่เนาะพี่น้องก็คือบริษนทเราเลียมีลายซื้อน้องนงเพิ่นทางนี้กับเป็นลายเช่นแบบว่าผู้ซื้อขายดินพี่น้องเลยทางนี้กัผู้ซื้อดินแม่กับกาจ้ำจ้ำบ้านบ่ในบ้านมีเรียบร้อยพี่น้องเลยนี่กั อันว่าเพิ่นเป็นห้องในบ้านเนาะพี่น้องเนาะอโดยจังได๋บาดอใบนีเพิ่นเพิ่นเขียนให้เฮาแล้วนี่เนาะแม่นอือเพิ่นดีใจบ่น้องๆนยดีใจหลายดีใจหลายเนาะหลายจนบ่ว่าจนน้ําตาสิไหลเออบ่เคยไหลแน่ล่ะเนาะเป็นทีเป็นทางของทางน้องเพิ่นโดยตรงลบดนีพี่น้องเนาะเต็มโตลเนาะ đi chay trên đấy c h o đi c c i ใหญ่แล้วบ่บ่บ่แม่นนงๆเนาะพี่น้องเนาะโอ้สูงไก่หน่วยใหญ่ก็ใหญ่หน่วยน้อยก็น้อยกันได๋่โอ้ยถึกน้อยเนาะ เก็บมังสาไว้ดีๆแล้วก็จะได้ไม่ขากันแก้ปัจจัยกันตอนนี้เลยเราไหแม่แม่ตอนนี้แล้วนั่เล่าพี่น้องเนาะพร้อมทางบรรยูน้ำเดียวกันพี่น้องเลยเนาะโประจิตเปิดกล้องแบบนี้เลยเออแบบนี้เลยเพราะประจิตเนาะเออตอนนีสบายดีเพราะพี่น้องอีกทีนึงพี่น้องเลยเนาะโอ้สบายดีพี่สุ坤พี่น้องเลยเนาะอ่โต๊ะบังจอดส่งใสก่อนพี่น้องเลยส่งเพียรเขาไปแต่ย่านหรือเป่า เนาะเนาะพี่น้องเอ้พราะว่านี่หลังจากที่ว่าเนาะเอาไรอ่านใบซื้อขายเนาะม่อบาอ่าใบมออกรรมสิทธิ์ให้ทางน้องๆแล้วกันอย่าชี้ใจเนาะจ่ายเงินทางเจ้าของที่เพิ่นวันนี้พี่น้องเอ้เนาะอการถูกต้องแล้ววันนี้พี่น้องเอ้เนาะทางในมในบ้านเพิ่นก็เช่นอย่างหัเรียบร้อยอลไรพี่น้องเอ้คือวันนี้กาทางในบ้านเพิ่อนนะเพิ่อนย่างเบี้ยอีกว่าวันนี้นะลองมาเนาะโดยโดยเอาเดี๋ยวสิ จ่ายเงินเป็นก่อนพป่นตไหนเนาะจ่ายเงินีน้อยแจนะโดยเป็นว่าวผักขึ้นทางจว่านี่ก็ว่าวกหลังไม่น้ว่าไหเปเห็นว่า

บ่เซ็นก็ได้มันมอกเบิ่งนํากันหลายคนอยู่ดเงินนี่30,000บาทเนาะพี่น้องเนาะ30,000บาทเพราะว่าที่ทางนั้นน่ะ30,000เนาะพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นเงินของทางแม่ยายตาเด้อเนาะเเพิ่นซอยอ่าซื้อที่ซื้อทางให้กับทางน้องเพิ่นในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะลดให้ตะกี้คิดว่าเพิ่นเว้ายสิเอาไปเอามาจริงจังด้ทุกคําที่เพิ่นเว้าฮะโดยเพิ่นก็เป็นสัแน่เนาะเอโตใหญ่ใจใหญ่เด้คน เอ้าเสนอพี่น้องเนาะเดี๋ยวสีมองเงินนับนับเบิ่งก่อนบ่นับหันแล้วเดี๋ยวจีเอาไปซื้อขนมเมื่อนั้นเมื่อนั้นเมื่อวันเตียงคนมาล่ะคือจังว่าบุคบบบ่เออพี่เจ๋อเนาะอันนี้ก็นับเบิ่งคือเก่าได้เลยเนาะเดี๋ยวสีม่อมเอากนพี่น้องเนาะเอ้านอนจำนวนเงินสามหมื่นบาทน้อพี่น้องเนาะซื้อทีแขกทางน้องนุ่งเป็นเงินของทางแม่ยายตาเด้เน้อพี่น้องเอ้าน้องเอ๋อเนาะ อใจหลายๆเด้ๆๆเอานําบิงอีกทืนึงเนาะยิ้มแบบนี้คือมีความสุขเลยยิ้มเอ้าเนาะซ่งว้าหลายว่าแหนเออเนาะแต่บ่ได้มีความกอยู่็ยง้ออใเียไปแม่มคืนี่โอ้ยเสียใจนําเด้อบ่อ้ยเสียใจนําเนาะซจังได๋ยิ้มไว้เนาะพี่น้องเนาะคนเฮามสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเอ้ย ดีๆได้หนิกล้องครบบ่ครบแล้วครบบุ้งเราไม่ได้ไม่ได้เกินนะว่ะไม่มาเกินจะชงคืนได้เนาะถ้ามาบ่พอน่ะท่วงมันท่วงค่ะบ่พอน่ะท่วงคันเกินคันเกินเงียบเลยพอดีแล้วพอดีแล้วคันว่าเกินนี่เงียบเลยพี่น้องไอ้เนาะเดินนี่เงียบเลยถ้าบาบพอนี่ใช้คือบ่พพ่อนี่เนาะเอ้าวฉันน้องพี่น้องนก็ถือว่าเราได้เห็ุใบซื้อขายแล้วก็จ่ายเงินให้กับทาง เจ้าของทีเพิ่นเป็นทีปล่อยแล้ววันนี้น้องพี่น้องเนาะเดี๋ยวสีห้ทางน้องนุ่งเพิ่นแน่นอ่ะวันนี้พี่น้องเอ้ยให้ทางน้องเพิ่นเนาะอ่๋อมั้ยหายทางน้องนุ่งก่อนก็ได้เนาะนั่งขอบคุณทั้งพ่อทั้งแม่แม่ดินแม่พ่อมาซองมาให้แม่อันหนึ่งนั่งใกล้กันได้ยินอยู่ดอก้าง เอาขัดเราเนอะจบทุ่งขับ้านน่้องบางคนขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นตาตาตะลอกกันตะลอกเนาขอบคุณขอบคุณเพื่อนพ่อแม่พี่น้องนอบมือพอเธอจะคุก็ได้เนาะมันแจงโชนกันเนาะแบบว่าน้องนุ่งกอนเนาะ้อกรเชงว่าโออนับมือกันนี่อ้าวเลยขอบใจคนเ้อขอให้คนดูดีมีแห้ คอนเสิต์อจะให้ได้เนาะไปใส่มาใส่ก็ให้ตลอดปลอดภัยทั้งไอซับคุณโอ้ยทำไงจ้าดาเป็นน้ำเนาะตื่นเต้นน้องๆเนาะมาเรื่อยอยู่ได้แต่ว่ามื้อนี่เป็นมื้อที่ว่าเขาได้ครับสับใหญ่เนาะ แม่อุ้ยพแม่เป็นแม่เถเป็นอุ้ยพรยอมแล้ววว้าวเป็นว้าวอบมุขขอบใจลูกพินออคมุขขอบใจนะลูกเอยโชคดีท่านั่นแหละเป็นเป็นพ่อเป็นแม่ก็เป็นว้าวแล้ว่้เวยา ถ้าถเด้อทางมรนยะตาใจสซ้อยผวกก็นน้อยแล้วเสื่อน้องน้องนะ<ด>ชื่อดินซชื่อดอนไห่น้องน้องเป็นได้ได้แล้ว<ด>ให้เพื่อนอยู่ดีมีแห้งความเจ็บปูหายได้ความไข่โบหายมีให้สุขภาพเพื่อนแข็งแล้วก็เพื่อนห้ลร่ำห้รวยต่อไปซ้อยหลูกซอยล้านมาํานี้นให้กลับหาเขินร้อยเท่าพันเท่าเพชหน้าที่การงานให้เพื่อนผูงให้เพื่อนเฮื่องเพิมทางน่องพิ่ม ไปใส่มาใส่ให้ตลอดปลอดภัยให้พึ่งดีๆนี่ห้สาถูกอะไก็เป็นเรื่องไปค่ได้ไ้ได้เอาบารมีนะให้โชคให้ลาบผูได้คายก็ให้โชคให้ลาบยังข้าหนาคู้นหลังเป็นบาตาก็ให้ถึกหกโตซะพอจอมเสด้จน่งสี่ประตูน้าบาต้าอยากไปยังมาพิ่นกล้ไปกลมาพรปากื้อยพิ่นนี้ ฮัลโหลมาฮับไปตลาดใน่กะชิมาอยู่เดินผ่านกันเดินผ่านไปหน่อยสุานเลยยังเดี๋ยวาอ่สิธาทั้งวัตตาเป็นยูพี่น้องไงเนาะมีาถามเป็นยูมป็นนี่เนาะเดี๋ยวถามถามกับคอทอยก่อนได้ใช่ไหมถามเลยโดยจังเลก็กศให้ทั้งอนามาเซ็นเนาะเอาลมนำมาทั้งครอบครัวของน้องๆเป็นก่อนน้องพี่น้องเดี่ยวได้เนาะอ่ามาอาณาถามน้องๆเป็นอ่าอีกคือน้องพี่น้องเลยว่าได้ฟัง อ่าบทควแม่เนาะพี่น้องเนาะเทว่าเรียบร้อยบ่บานนี้นะเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดใบอ่าเซ็นอย่างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีแต่เก็บรักษาไม่ในดีล่ะเด้ออ่าก็่เทว่าสําเร็จเป็นที่เรียบร้อยบานนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าขอบมุกขอบใจทางเงินห้องบ่ชื่อว่าจังได๋ก่อพุ้คำไอ้ผู้ค้ําอ๋อไอ้ผู้ค้ําบ่โดยโดย เป็นจะได้ลำห้ลำหน้าแล้วเรยบอกเดือบร้อยแล้วเนาะไปลูกเคยพ่โดย้งเดือนอันโอ้นเก่งน้ำไม้ไปหน่อยไปเอาอันอันน้ำน้ำกระตาดอบ้าไหมะชีหายชูนกินก่อนไปหน่อยเนาะลืมเลยบอกเสกาเก่งน้ำไม้แชคอร่อยจังกวไหมจ้าคนแช่มกยคนแช่เนาะไค่คือชีทางพอพี่น้องราค่อย มาโดนพอสมควรไปนนห,นหน่อยเนาะมือนั่นมือนี่อยู่พี่น้อย <laughs> ถือว่าสําเร็จดูดวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วบมดน,น,นี้เนาะเก็บหักสาว้ดีๆแน้หล่ะเด้อใส่ขอบไปเลยก็ได้เนาะย่าบว่ามันถึงน้ำถึงในพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นใบซื้อขายพีนออน่น้อยเอ้าอันนี้เนาะน้ำเป็นเครื่องดื่มพี่น้อนะยเนาะแบ่งปันกันกินเด้ <laughs> อสนใจเนาะอ้นี่มาทิ้งแรงมาไอ้กีจะเป็นเชิญมา นั้นมื้อหวยแล้วจ้ะโดยเออหวยแล้วไปไปกินพี่น้องเนาะหวยแล้วนี่เอ้านี้เนาะพี่น้องจังไดกไปนี้เนาะเดี๋ยวเฮาสิพาพี่พ่อน้องไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะที่ทางของทางงเพิ่นน่ะนะโดยปสิได้เนาะทางพ่อกับแม่ เออพี่น้องเนาะดีใจอยู่บ่คือเงียบแท้คือเงียบแท้ดีใจจนว่าบ่ดีใจจนว่าบ่ออกบาดนี่เนาะดีใจจนว่ายังบ่ได้สั่นบ่เลยบ่เคยได้นะบ่เคยได้บ่เคยได้เคยมีเป็นของตัวเองเนาะัเลยนี่ออเอาก็มีแต่ว่าพากันมามาสร้างเอาลบาดนี้เด้อทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ซื้อให้เฮาลบาดนี้เนาะตั้งซาบาดนี้ต่อยอดไปบาดนี้เด้อได้เด้อ เดี๋ยวตอนช่วงดังแรงกับพากันลุยบัดน,นี่ต่อไหมบัดน,นี่เนาะ,ะลายชั่มพี่น้องเอ้ยประเดี๋ยวพาบ่าวไปย่างเลาะเบิง้งเนาะอันให้ทางน้องนุง่มเพิ่นพาไปเพิ่นพี่น้องเอ้ยอันทีทางของทางอันไปพี่น้อยนอนเดียเซี่ยให้ทางอันน้องนุ่มพาย่างเลาะเบิ้งเนาะพี่น้องเอ้ยท,ทีของทางน้องนุ่มที่ว่าเฮาซื้อกันมนื้อนีแล้วพี่น้อยเนาะเพราะว่าที่นี่เฮาหู้ได้แล้วพี่น้องเนาะว่าอัน ระยะมันซ้ำกันนะพี่น้อยนะเพราะว่าทุกเครื่องชี้นะเพราะว่าไปทางนี้กะไปทางนี้เท่าสามเนาะมามาทางนี้อนี่ยเท่าสองพี่น้อยเนาะทีเพี่เนาะไปละเริ่มเริ่มจากนี้เลยก็ได้แหละเริ่มจากมองมอง,มองนั่นเลยเด <c oughs> ี๋ยวใช้ทางลุงเพี่นพายางเบอร์พี่น้องเย <c oughs> ลักตัวไหนล่ะลากลักตัวนี้บ่อจะลักตัวนี้เนาะ <โด S 1> จะลักตัวนี้ไปหาพี่นบ่อไปพาอันปลาลุงยางเลาะเบอร์ แปงนี่บ่คือไปลงไหนไปพี่ก่อนบ่อนอาไปพี่ก่อนก็นกนได้ดดไปพี่น้องเอ้ยนี่จากมาหัวหลักนี่นะพี่น้องเนะาะแต่เอาอันฟังทางนี้เป็นของทางเอ้ยเวียง่ยนคนพี่น้องเอ้ยติดกันเลยเพราะว่าเป็นทางนี้ต่อลายด้วยพี่น้องเนาะต่อลายแต่กลับมาโหดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเตรียวเุากรพาพี่น,อน้อ,นองรอเบิ่งก่อน มหอลลักนี่เนาะดยอ,อมหอลลักตัวนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ลงไปพุ่นเลยบ่เน,นี่เนาะไปยางหอบบังเลยพี่น้องเอ้ยเป็นที่เป็นทางของท,ทางของงเพิ่นเต็มโตเลยบ่เนี่พี่น้องเอ้ยเนาะดีใจบ่ล่ะ,ละด,ดีใจนะดีใจเนาะเนาะเออมีแต่ว่าป,าปรับแปลงด้วยละแล้วอันเป็นหั้วเป็นแคร์ด้อยฮัลโหลอ่าอันไรที่ว่าเฮาาอยกให้มันดีกะแปลงเอาล่ะเอ้ยเนาะ ทางปุญญาเพื่อนการศึกษให้เลยว้าท้อผัวผิดน้องเยต่อหนึ่งยังลายเลยต่อหนึ่งเนาะทางเอฟซีเพื่อนกาบอ่ะเขียนมาอยู่พี่น้องเนาะว่าบัซเซ่คือผ่วจ้างรถมาดัดในเนี้ยว่าสัตวเนาะเพื่อนกับเป็นห่วงทางน้องๆอ่ะน่าเป็นมีแต่ปุญญาผู้ยิงพากันคนไม่คนต่อผู้ปั่นบนปั่นเมื่อจะว่าล่ะคนไม่คนต่อกันโดนก็เมื่อยอยู่แต่ต้องสู้เมื่อยอยู่แต่ว่าเฮากะอ่า สู่แล้วนะเนาะเฮ็ดเนาะเพราะว่าทางน้องๆเพิ่อนกับเป็นคนที่ว่าสู้ชีวิตจะได้พี่น้อยเนาะเฮ็ดไหนเฮ็ดหน้าเพิ่อนเคยเฮ็ดมาได้ป่ะพี่ชันใช่พี่น้อยเนาะทางเขาเพิ่อนกับพี่น้อยเออปูยังนึงหกยู่พี่น้อยเนาะเดี๋ยวนี้กะเดี๋ยวช่วงตอนไม่บายเนาะมาลายมานั่งยังอย่นี้ก่อนอืมอ่าคนโตบ้กันละคืนนี้ ดยตกเนาะโดทตกแหงบ่แหงแหงอยู่เนาะทุกแหงอยู่พนพี่น้องเอยเนาะนอกจังไี้ก็ดีใจกับทางน้องนุ่งเพิ่์นน่าพี่น้องเนาะก็ถือว่าอ่าฮอดเวลาทางเอฟซีเพิ่นก็รอคอยมาหลายมื้อพี่น้องเยเนาะเพิ่์นซีมาฮอดมื้อนี้กะทางใน้านเพิ่นก็โอ้พี่น้องเนาะมื้อนี้กะอ่าเพิ่นยากแต่ราเพิ่นส่งห้องมาพี่น้องเยเนาะแต่กะอ่าได้อยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่น ได้เฮ็ดใบหมอบกรรมสิทธิ์ใบซื้อขายให้เป็นที่เรียบร้อยคือทั้งพันธุ์อ่านชูฟังแหละพี่น้องเอ้ยเป็นของทางน้องนุ่งเพิ่นเนาะสื่อของทางน้องนุ่งเพิ่นเลยตรงเลยวันนี้พี่น้องเอ้๋พอทางเอฟซีกะเขียนมาบอกอยู่พี่น้องเนาะว่าทางน้องนุ่งเนาะให้เป็นสื่อทางน้องนุ่งเลยเด้อวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะได้ก็ดีใจแล้วล่ะน้องสู้ๆแล้วล่ะเด้อบัรนี้เด้อได้เป็นที่เป็นทางของตัวเองแล้วันนี้มีแต่ว่ามา์ับมาซาวเอาวันนี้เนาะให้มันเป็นแล้วล่ะเด้อ ดีใจน้องเพื่อนพี่น้องไอ้เนาะกับเป็นทางปู้งยัยเพื่อนทางปู้งยัยตาเนาะที่วันแรกจะซอยกับมาได้ด่าเด้อโดยอ่าเอาบันนี้กับทางเ่าเองกันที่ได้กอตัวจบคลิปวันนี้นะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งบรรยากาศในการตอนต่อไปอีกพี่น้องไอ้เนาคือมื้อนี้กัได้เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมองเงินมองคำให้กับทางอันเจ้าของทีเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้คือทางน้องเพิ่นนี่ได้เจ้า โทรศัพท์นาทีนี้บ่มีเนาะเนาะอย่งบ่มันมีพี่น้อยเนาะยังบ่ได้มีหยังเวลาเพิ่นออกมาเป็นเพื่นก่ยางออกมาเนาะโดยอืมบ่เคยมีเลยบ่เป็นรถทิพย์หารถทิพย์นี่มาจักก็บ่มีบ่บ่เคยมีอ่าบ่เคยมีเลยเนาะโดยเอาจังไดนก่ะคอยค่อยหาไปพี่น้อยเนาะอ่าความฝันเจ้าตอนนี้คืออันไรไรยังดับอยากได้เฮือนแล้วอยากได้โทรศัพท์ อ๋อคือตอนนี้อยากจะได้เฮือนกับโทรเัาช์บบ่ดย้ยโอ<ฮ>้ยอยได้เฮือนทางน้องเพลินพี่น้องไอ,อ้เนาะเอาจะในกระจุซู่คอยโคมไฟทั้งนองเพลินเป็นจริงพี่น้องไอ้เนาะโดยสบายดีแล้วล่ะเด้อวันนี้เนาะโดยสบายดีเอาเลยเนาะการสำหรับคลิปนี้ทา,นนางโมเส็ตเองก็จะได้ขอตัวจบคลิปได้แล้วพี่น้องเนาะขอ,ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบัดสุขสุขคนพี่น้องเอ้ยที่ว่าข่าวมาติดตามชมคลิปโมเสนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เนาะทางผู้ใหญ่ตาเด้อแล้วก็บเอฟซีทุกท่านเนาะที่ว่าคอยติดตามให้กับรังใจให้ครับทางครอบครัวของน้องนงแล้วก็อันครอบครัวไอเบียงเพิ่นพี่น,น้องเนาะขอบุญขอบคุณในลายเด้อเราขอให้อยู่ดีมีเฮงสุขภาพเข้มแข็งเนาะปรารถนาสชีวิตคอยได้สมบังติปตรารถนาคอย,ม,คอยมีสุขุมโชคคุณจะเดินสาธตูนพะี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ทางโมเสกกาเชขอจบคลิปแล้วเนาะกระตื่นเต้นนำทางน้องนงเพื่อนบุตรพี่น้องเนาะกระตือว่า เอฟทีเพื่อนรอคอยมาหลายมือเตอิบพี่น้อยเนาะเพื่อทีได้อ่านใบซื้อขายเพื่อนนี่ค่ะคือวันนี้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นทีเป็นทางของทางน้องน้องเพื่อนเต็มโตแล้ววันนี้พี่น้องเนาะก็มังจะให้ทางเพื่อนเห็ยนช่างเอาไปหน,น,นะน,น,าาน 9, ี้พี่น้องเองเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ทางวิชาชีพโฆษณาสบายดีหรือเปล่าเนาะ